อืมเอาเอาห้าโล
เจ๊ไม่เข้าใจเลยเลย
อ่ะห้าโลสิบสั่งไปสิบอ่ะ
ไหนไหนไหนหนุมาน
อ่าสิบก็ได้
ถ้ามีอะ
ไม่ใช่ตรงนั้น
สิบก็ได้ เอามาเลย
เดี๋ยวโทรอยู่มันโทรอยู่
หนุมานอยู่ไหน
ไม่
มีบอกไม่มีอะ
โอ๊ย
กินเบียร์มากเหมือนกัน
มีที่ไหนมั่งแค่นั้นก็ได้
เออเออได้ได้
ย้วยย้วยเหมือนกัน
อ๋อ
เอามาเลย
พอๆกับเจ๊แหละถึงเข้ากันได้
เนี่ยเหรอ
ได้ได้เดี๋ยวเราค่อยแบ่ง
เข้ากันได้ด้วย
ดูเนี่ยคิตตี้กับเซเลอร์มูนนะโลกประจาน
แล้วสรุปควายเอ้ยวัว
ดูเจี๊ยบยากอยู่มันบอกไม่ถูกชะตาครับเซอร์จอห์นโฮเดี๋ยวพอดีก็
เฮีย
หนังฟิล์มเรื่องดิ้วเป็นเรื่องจริงนะ
กูให้เนี่ยคือ เดี๋ยวจะอย่างน้อยเราก็
ถ้าใส่ก็เหมือนเจ้าพ่อฝั่งใต้
อ๋อ เอามาจาก เองอะไรอย่างเงี้ย
เออผมไม่ชอบไม่อยากผมไม่ใช่คือว่า
ชอบหยาบ ใครหยาบไปเอก
ผมเข้ายามเลยนะ
ใครหยาบ
เราโดนจิตแจ่มใสผมยามผ่านไปแล้ว
กูถามว่าใครหยาบ
ไม่ยามแบบทุกคนต้องสามัคคีกันไม่ใช่
หืม
ต้องสามัคคีกันลุง
อ้าว ปวดคิ้วเนี่ยตอนนี้ว่านะตั้งแต่ป๊อปปี้โอ้โห
อันนี้หมอปลาเลี้ยงยามึงใช่ไหม มึงจะหายนานแล้วใช่ไหม
อาชีพอะไรทำนาตาเหี้ยเหมือนจะเห็นว่าจาระบีเหมือนว่าจะโดนแม่แม่แบมนะผมสวัสดีครับแม่แบมเหมือนจะโดนหลอกให้ทำยาม
อ๋อไปใครโดนใครหลอกทำยาม
ก็ถ้าไม่ใช่เหมือนจะโดน
กูถามว่าไปโดนใครหลอกทำยามมึงคุยให้มันจบไปทีละเรื่อง
เอาทำความรู้สึกอ่ะ ไปไปโดนโดน
ความรู้สึกใคร
ผมองค์การบันทึกอ่ะที่กรุงเทพก่อนว่ารักเธออ่า
อ่า แล้วไปทำอะไรตอนนั้น
เฟส เฟส
ไอ้ชาพูดถึงเรื่องทลายปืนเพียงเดียวคนจะเอา
พูดถึงเรื่องยามไอสัตว์มึงพูดถึงเรื่องยามไหมอ่ะเมื่อกี้
พี่ทำไมไม่ส่งก็ถูกกูกับพี่ดีกว่า นะตรงนั้นลดความหน่อยผมยิง
มึงมองกล้องนน
ชัดชัยผิดแค่ปล้นนะ ชัดชัยผมยิงคนตายอ่ะไม่ใช่หรอก อ่าเขาไม่ฟัง
กี่คนกี่คน
ไม่ผมทำ
กี่คน
พี่เขาไม่ฟังอยู่แล้ว ก็พี่รู้แล้วพี่แจ้ง
มึงไปเอามึงไปเอามึงไปเอาไม้มาให้กูไป
ไม่ใช่อ่าน่ะน่ะ องค์การรู้สึกอ่ะ
เอาเชือกมาด้วย
ไม่โอ้โหเขามาปล้นธนาคารผมผมพกปืนที่วงหมอว่าผมผมยิงโจรปล้นธนาคารตาย ไม่ผิดมันนานแล้ว
นั่งลง
นั่งลง
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
นั่นคือความดีความชอบถามว่าโกแว่นเดี๋ยวเขาก็บ้าอีกหรอกดูเมียผมยังจูดบุหรี่
ขยับเข้ามาใกล้ๆ
พี่เนี่ยไม่ฟังไม่ได้สับเลยแบบฟังพี่
อันนี้เขาชื่ออะไรเนี่ยอันนี้เขาชื่ออะไร
ชื่ออะไรนี่คนนี้ชื่ออะไร
ก็ชื่อพ่อตาผมเหรอ
ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไรเนี่ยเสื้อแดงชื่ออะไร
อ้าว นี่ผมมาช่วยพี่ชาย
ไม่เสื้อแดงชื่ออะไรอันนี้เขาชื่ออะไรเนี่ย
ฟังพี่
ชื่ออะไรนี่คนนี้ชื่ออะไร
อันนี้เขาชื่ออะไร
ก็พี่ไม่บอกผมอ่ะก็ผมก็พี่ไม่บอกผมอ่ะก็ผม ก็พี่ไม่บอกผมอ่ะ ก็ผมคุ้นหน้าคนเดิมผมคนเดิม
อ่า
ผมคุ้นหน้า
คุณหน้ากู
ก็ เออ แต่ว่าไฝ่ตรงเนี้ยจำไม่ได้พี่เอ๋เขาตายไปแล้ว ยิ้มไว้ก่อนดิพี่อืม นี่เขารู้จักป๋าฟูป๋าฟูเขาสักเป็นเต้านั้นนะ
รู้จักปาปูใช่ไหม
ป๋าฟูไม่ตายเขาเออเอกทำได้แล้ว
ปาปูอยู่ไหนตอนนี้
เราร้อยสเปซอะใจเย็นๆดิเมียผมจูบบุหรี่
ปาปูอยู่ไหนตอนนี้
ก็อยู่บ้านเขาดิอยู่กับเมียเขาดิ
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
เขาไม่ตายก็บุญแล้ว
อยู่ที่ไหน
อยู่ที่นนทบุรีผมโอ้ผมจากกรุงเทพไปยันนนท์แล้วอยู่นนท์ผมก็มีตังค์แล้ว
เขตไหนนนทบุรีเขตไหน
พี่พี่อยู่ที่ไหนดีกว่า ก็ผมตามน้ำตาลพี่ก็อยู่กับผมเนี่ยจะถ่ายตรงนั้นน่ะ
ถ่ายตอนไหน
พี่บอกให้ใส่
ใส่อะไร
โอ้ผมว่าสงสารพี่เหมือนกันว่าพี่บอกให้ผมใส่ว่า ว่าถุงเท้าก็ตามนั้นนะไปพูดตรงนั้นนั้นทำไมเราอันนี้ตรงนี้ถูกต้องแล้ว เออ นะ ขอให้ดีนะใกล้ผมอยากได้สงกรานต์แค่นี้ ก็ไม่ตายนะ
เล่นสงกรานต์วันไหนสงกรานต์วันนี้เท่าไหร่
พี่อ่านนี่ดีกว่า
เดี๋ยวสงกรานต์วันนี้เท่าไหร่
ผมจะย้อนผมก็บ้าอย่างนี้ใครจะบ้ากันเนี่ย
กูว่าหมอปลาเลี้ยงยามึงไม่หายสักทีไอ้สัส
ไม่ใช่พี่ดูตรงนั้นประเด็นหลักเนี่ย หลักคือเจ้าสาว อีกแล้วงานมงคล
งานอะไรนะ
เอกเอกคนเสื้อแดงชื่ออะไร
พี่บ้านหลังเอ็กซ์ป่ะเนี่ย พี่สักเอ็กซ์เนี่ย ผมโดเรมอนคนไทยเรียกโดเรมอนช่างการ์ตูนมาไม่ใช่ไม่ใช่
เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ปอนเมื่อวานนี้
หมอปลาเกรงใจเขามั่งผมหมอปลาเพราะตาผม เหมือนจะผมให้ผมร่วมครอบครัวตัวเอง
อืม
ฮัลโหลครับ
ก็บ้าทุกคนผมแรงมาแล้วเนี่ย
เมื่อวาน เมื่อวาน แล้วแม่งพูดแม่ง
ผมกระทืบมดน่ะ
พูดไม่รู้เรื่องอ่ะมึงเข้าใจป่ะ
เออ
เออ อันนี้คือของจริงอ่ะ
เออพี่เมื่อก่อนก็แรงนะใช่แล้วเข้ากันได้เมื่อก่อนพี่ก็แรง
อืม
แต่ผมก็ช่วยพี่ไงแล้วผมก็จะได้สบายใจกินได้ไง
คนเสื้อแดงชื่ออะไร
ก็ผมก็คนเดิมมันถอดเสื้อถูกต้องแล้วไม่ใช่
ชื่อชื่อชื่อ
ดูดิ
ผมไม่รู้
เสื้อแดงชื่ออะไร
เพราะเราเด้งนะเออนี่ผมเข้ายามาถูกต้อง
คนคนเสื้อแดงชื่ออะไร
แล้วพออาชีพทำนานไปอาชีพทำไปขี้เกียจเออเชื่อผมเนี่ย
คน คนเสื้อแดงชื่ออะไร
เออเขาว่าเขาข
คนนี้ชื่ออะไรเนี่ย
อย่างให้เขาเลยแล้วก็ไม่ต้องที่เลยบ้านเขานะ
ผมชื่อเอกคุงครับ ไม่ใช่เอกคิคุง
เอกคือคุง
แค่นั้น
เออเออนั่นเขาว่าเขาปูน
อืมถูกต้องแล้ว แล้วเทเลทับบี้
ทันไหมจะนนมายัง
นะ
ดูดูดูได้ออเดอร์
อ่า
เมื่อวานนี้ตายตายสองคนนะที่กูที่กูจัดการอ่ะแบบนี้เลย
เออ เออ
มันพูดไม่รู้เรื่องไง
ไม่อันนี้ผมเออ
พอพอพูดไม่รู้เรื่องกูก็ใส่อย่างเดียวเลยกูจัดหนักเลยอ่ะ
พี่นะกลับมาพี่คุยผมปกติเลย ผมไม่ไหว
หาพวก
ผมไม่โทรหาคนที่เก้าศูนย์ทำได้ผมไม่โทรหาคนนั้นได้เอาไปเจี๊ยบไป
ลุงดาลุงดาลุงดานี่
เอาเรื่องถูกต้อง เปิดมาแล้วที่เกาหลี
กูใส่ไปกูใส่ไปปุ๊บไอ้เหี้ยเงียบกิ๊บไม่พูด
นี่เริ่มพูดน้อยแล้วนี่เริ่มพูดน้อยแล้ว
มันก็กูมันพูดหยุดมันมันพูดไม่หยุดไงกูก็เลยใส่วันนั้น
เก่าแต่ว่าอันนี้พี่ชายเขา
เอกฟังลุงดิ
พี่ชาย
อืม
สวัสดีครับเจ้าบอ
พวก
เอาลุงมาอันนี้ไม่เอาขึ้นรถเลย
ได้พี่เขาเล่าเรื่องความแรงเขาตอนตอนนั้นผมก็แรงผมฟังแล้ว
ครับผมพอดีผมมาอยู่ที่บ้านหมอปลากับลุงโท
หมอบ้าน
ยังไม่ได้กลับ
เอาขึ้นอ่ะ
นี่นะครับ
ทำไมไล่กลับแล้วอ่ะ
นี่ภาพเด็ก
ไม่ใช่เดี๋ยวลืมไง
ได้ครับ
พี่อย่าอธิบาย
ทำไมแล้วแล้วเดี๋ยวมึงฟังก่อนมึงเนี่ยที่มึงอยู่เนี่ยมึงอยู่มากี่ปีมึง
เจอกันแล้วครับเดี๋ยวเปิดกล้องให้ดูนะตอน
ยาที่ให้กินเนี่ยคือเขาเลี้ยงยามึงใช่ไหมเขาเลี้ยงไว้เลี้ยงยาใช่ไหมหรือว่ายังไงหมอปลา
แต่ไม่กี่โอกาสนะครับอันนี้เรื่องเก่าแต่ว่าตอนนั้นคือเป็นปีแบบ จริงแต่ว่าเป็นสนุกสนุกว่า
หมอปลาครับ
ท่านพ่อของเคิร์ตเคอร์เบน
เนี่ย เมื่อวานนี้นะ
พ่อเคิร์ตเคอร์เบนเคิร์ตเคอร์เบน
เด็กสองคน เด็กสองคนคุยไม่รู้เรื่องพูดอะไรแม่งพูดไม่รู้เรื่องเลยนะ
เคิร์ตเคอร์เบนตายไปแล้ว เออแล้วดู
อ๋อได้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 
กูใส่ไปสองคนอืม
นะ อืมเชิดเชิด
ให้หลงไหม
อยู่ไม่ได้อ่ะ
ผม ป่าเชิดจงน้องเลยครับ ไม่หมอปลาครับเออรู้เรื่องแล้วพี่รู้เรื่องแล้วใช่แล้วทำได้แล้ว
รู้เรื่องรู้เรื่องจะบอก
ลุงถามนี่ว่าที่แขนคืออะไร
มากับลุงโทนี่ครับ
ไม่เออแล้วผมไม่ได้ว่าอะไรพี่เลย
วางไปแล้ว
วางไปแล้ว
เออวัดยังไง
เอกเอกที่แขนนี่คืออะไร
อ่ะที่แขนอ่ะ
แล้วผมก็ไม่ได้ เหมือนที่ว่าดังนั้นเขาว่าทำ
อืม
เขาว่าบ้า
สับใหม่
ฮัลโหลครับ
แต่นี่ผมผมว่าเขายังไม่บอกผมว่า
ได้ได้ครับได้ครับกำลังวิ่งขึ้นเขาเลย
เขาว่าผมบอกเอง
เอาไปเสียบไว้นะ
ฝันก็รู้นะรู้ว่า
เสียบแบบไหม
พี่ก็รู้ฝันก็บอกว่าเขารู้ผมพูดนั้น
พันแปดเท่าเดิมครับพอดีสายสองพันมันไม่มี
อืม
ฉันยังทำได้นะ
ไหนดูรอยสักหน่อยดิ
รอยสักนะแปลว่าไม่บอดนะความรักความสุขเรานะ
รูปอะไรอ่ะรูป
เท่าฝาเบียร์โชว์ทั้งวันทั้งคืนน่ะ
เออแล้วพูดเก่านะเออนะ
อ่ารูปอะไร
มีลูกแล้วด้วยนะเออใช่ เขาว่าใช่เลยมาโกโตะคุณไอ้หรือว่าไปเตอร์
อ่าแม่กระตกอืม
โปรดิวเซอร์เนี่ย
อืม
มากุโตะก็มา
ไปไปญี่ปุ่นกัน
เออเดี๋ยวต้องไปปิดทำนี่ไรปิดเท้าด้วยผู้หญิงว่า
ไปญี่ปุ่นนะ ไปญี่ปุ่นตอนตอนไปญี่ปุ่นนี่กินน้ำฮะ
ไอ้กิ๊กเขาเล่าตรงอยู่อ่ะ
ไปยังไปยังญี่ปุ่น
เขาคลอดลูกไปแล้วไงรีวาย
อ้าวเหรอได้ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายมีมีกี่คนมีกี่คน
เขาว่าหล่อ ไม่รู้เขาได้ลูกสาวหรือไม่กิ๊กนะ
เออ
เขาลงแต่เท่านี้
แล้วไปหาแล้ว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 หมาเขาเลี้ยงไว้เป็นไงบ้าง
แล้วมีแล้วล็อกจะเสียไม่ได้หมาผมเนี่ยเขาชื่อบูตัส
บูตัสอ่า
นี่อันนี้เรื่องผมกับไอ้ส่วนตัวกับไอ้เคิร์ดคเบนเขา
แล้วมันวิ่งแล้วมันวิ่งไปกัดแล้วมันวิ่งไปกัดไปกัดไก่เขาเหรอหรือว่าไง
เนี่ยเขาว่าเฟี้ยวไม่เขาเข้าตา
ไปกัดแล้วเป็นไงบ้างดีตายไหมตายไหม
นี่มันจุกเลยพี่
ตายไหมล่ะตายไหม
ไอ้ฝอยทองแล้วเมื่อก่อนคำรามนะเฮียพัง
ฝอยทองนี่เป็นขนม
ไม่ข้างบนผมคำรามใส่
อ๋อ
คลองเปรมยังยังฟังเลยผมพวกเราแพ้
คลองเปรมตรงไหนคลองเปรม
ไอ้นั่นพวกไอ้โหน่งคนชั้นสองเนี่ย
อยู่ใกล้ๆสายสี่อ่ะ
ไปชั้นสองอ่ะแป๊บพวกคลองเปรมคำรามไม่
ร้องตายเลย
มันกลัวผมไม่ได้ผมไอ้ฝอยทองคำราม
เออ ทำไงทำไงทำตาไงนะทำตาไงนะ
มันตาย
เออ
เออเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ
แกเคยใส่สโลงที่บอกว่าผมจบ ไม่ผมจบสวยว่าห้ามตะโกนว่าโจรใต้มาคนนี้เขาเชื่อแล้วจบสวยครับ สวย
เอกร้องเพลงโดเรมอนดิ
อ่ะโดเรมอนก่อนร้องโดเรมอนก่อน
ไปอยู่ญี่ปุ่นมาต้องร้องให้ได้
สวยก็มาว่าเหินฟ้า
ร้องร้องโดเรมอนโดเรมอน
โดเรมอนก่อน
จะได้
ร้องร้องดิ
ร้องร้องก่อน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 
เดี๋ยวผมขอเขาขอวัดก่อนนะ
อ่ะวางไว้ก่อนวางไว้
อ่ะร้องก่อนร้องก่อน
เออเดี๋ยวแป๊บนึง
วางวางอ่ะ อ่ะโดเรมอนโดเรมอน
อ่ะร้องร้อง
เดี๋ยวแป๊บนึงผมว่าเดี๋ยวแป๊บนึง ยืนดีกว่าเพราะว่า
อ่ะยืนร้องยืนร้อง
อ่ะยืนร้องยืนร้องอ่ะ
ดาดาดีดาดาดีดาดีดาดาดาดีดาดาดีดาดีดา ดาดาดีดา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 
ดังๆหน่อยดังๆหน่อยไม่ได้ยิน
เดี๋ยวใกล้ จบใครนะ
เฮ้ยไม่ต้องสนใจร้องเพลง
เดี๋ยว ผมว่าหัว
ไม่ได้ขึ้นรายการใครบอกว่าออกรายการอ่ะ
เพราะว่าต่างคนจะทำอะไร
อ่ะร้องเพลงร้องเพลงก็ดีอ่ะ
อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวผมเห็นแล้วก่อนเดี๋ยวก่อน
ร้องเตร้องเต
ขอเวลานอกแล้วสติผมโดนลุมคือว่าเริ่มเครียดแล้วจัดสายเดี๋ยวขอเวลานอกก่อนนะเพราะผมชมว่าขึ้น
พี่รายการโหนกระแสเขาไม่ได้เอาทำไมอ่ะ
ไอสัตว์จุกตูดด้วยไอ้เหี้ย
อำมหิตเป็นเรื่องจริง ไม่ขึ้นอำมหิตมันรวมล้อมรอบทาง
เอกเอกพอแล้วพอแล้วร้องเพลง
ขอเวลานอกแป๊บนึงเดี๋ยวจบให้สวย
พูดไปเรื่อย โอ้ยรายการโหนกระแสเขา
คนนี้ชื่ออะไรนะ
คือไอ้
จะเอาทำไมมันไม่มันไม่ใช่เรื่อง
เรื่องอำมหิตเองพี่ผมรู้
ใครอ่ะ
มันมัน
ว่าให้ผม
ที่เป็น
เทพิทักษ์เทพิทักษ์เทพิทักษ์
ไม่ใช่เรื่องส่วนรวมเรื่องส่วนตัวเขาไม่เอาอันนี้เป็นเรื่องส่วนตัว
ก็พี่ชายผมไม่เกรงใจ
เทพิทักษ์เอล
เขา
พี่
สระ
เจอพี่ชายผม
บอกว่า เต้นรถแห่หน่อย
ไม่อยากเล่น
ใช่ตัวจริงเหรอไม่ใช่นี่
อืมไม่ใช่หรอก
ไหนขอดูสอนรามหน่อยใช่สอนรามแค่ผ่อง
เทพิทักษ์เอารูปเทพิทักษ์ขึ้น
อ๋อไม่ใช่หรอก
เทพิทักษ์
นั่นทำเป็นหนุ่มไง ป่าเขาบอกนะ
อ่ะโดเรมอนโดเรมอน
โดเรมอน
เรื่องด้วยอันเนี้ยแต่ไม่เกี่ยวกับรายการของกระแสเลย ที่โหนกระแสก็เอาเอาเรื่องส่วนรวมไม่ใช่เรื่องส่วนตัว เอาเรื่องครอบครัวทะเลาะเองก็ไม่ยุ่ง
ร้องเถอะ
เข้าใจนะ
あなたあなた
เฮ้ย ใช่เมียเก่าไหม เฮ้ย นี่ใช่เมียเก่าไหม
ใช่
ใช่ไหม
มีลูกแล้วผมว่าเห็น
และอันนี้คือผัวใหม่ที่แย่งไปใช่ไหม
ไม่ใช่
ก็เขาเป็นผัวปัจจุบันกันอยู่อ่ะ
ไม่อย่างนี้พี่ชายคนนี้เขา
คนนี้คือผัวคนนี้
ผมต้องปูตามตามผมต้องร้องไม่จบเลยดู แล้วต้องผมต้องคุยพี่เขาไม่สนใจแล้ว เพราะว่าเนี่ยเมียผม
อ่ามึงตอบ
และอันนี้แย่งมา
ไม่ได้แย่ง
เขาจัดเลยนะ
เขามีเมียอยู่แล้วไม่ใช่พี่ฟังคนนี้ว่า
หัวเขาจัดนะ
อ่ะ
คนไทยเรียกโดเรมอนญี่ปุ่นญี่ปุ่นแต่พวกเราเรียกว่าโดเรมา เล่นลงลงลงน้ำน้ำ
อ่ะเราโดเรมาอึ้งงี้โดเรมาอึ้ง
แล้วหมากปริญก็ว่า ได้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 
อ่ะ
แล้วมึงมึงดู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 ถือโอกาสเลยสัตว์
แค่ป้าเลยพี่
อ่ะมาอ่ะคุณเติมให้มึงอ่ะ เอาเนี่ย
อ่า นั่นแหละ
ไอ้ป๊อป
ของใคร
ป๊อปบี้
มันมีลมและคลื่นมัน
ต่อให้มันมันมันไลฟ์อยู่มันไลฟ์อยู่มันไลฟ์อยู่
ใช่ไหม
ไลฟ์ต่อบัสบัสไลฟ์ต่อ
เอาเป็นว่าผมจบที่นั่นเลยดีกว่าผมจบที่ วันที่ไหน
นะโดเรมอนอ่ะโดเรมอนโดเรมอนโดเรมอน
ได้ผมตั้งสีมั้งนะ
อ่ะโดเรมอนเร็วต่อ
ตั้งมาเป็นด้วย
ได้ได้ดีได้ดีได้ดีได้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 ดีได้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 ดีได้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  อะไรวะ
มีนะมีอะไร
ได้ได้ดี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 ได้ได้ได้ดีได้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 ใช่มันว่าผมหลุด
เมื่อไหร่มึงจะร้อง
ร้องดิเอกร้อง
ร้อง
ร้องออกเสียงเลย
ผมก็ว่ากำลังแป๊กเลย เออ
เอ้ย
คอหลุดคอเลยว่าเพราะว่าเออยืนยัน นะผมว่าตกใจหมดแล้วนะ
อ่ะร้อง
มีนะ
ไปสองรอบแล้ว
มันหนีบไม่อยู่อ่ะ
แน่เลย
มันหนีบไม่อยู่
เองถือที่ฝา
อ่ะเอกเอา
มันหนีบไม่อยู่
ร้องสองรอบได้มันพังแน่นอน
ร้องเลยร้องเลยพี่เดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตนะว่าเดี๋ยวผมไว้ตรงนี้ก่อน ผมมีครอบครัวแล้วเดี๋ยวลูกชายดูยาก
เอกเอา
นะครับเดี๋ยวขอเวลาไปหมดผมจะไปร้องของว่าผมก็ลืมไปหมดแล้ว
อ่ะเอกเอา
ผมจะซวยนะมันหลายกล้องมากนะท่าน ฟังผมเนี่ย
ไปจดออเดอร์
ฟังผมดิ
ฟังแล้วฟังแล้วเราฟังอยู่อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลานอกขอ
เร็ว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 กูฟังอยู่เนี่ย
พี่เอาเพลงอะไรดีกว่า
โดเรมอน
ยัง
ก็มันก็จบสวยมันจะจบไม่สวยตรงรูมาก
กูบอกให้โดเรมอนเร็วเร็วนี่ ร้อง
ก็ผมจะร้องไปแล้วไง
อีกรอบนึง
ตรงนี้ผมเป็นอะไรพี่ยังไม่รู้อีก
เป็นเป็นสีเป็นสีที่ตูด
เป็นตรงหว่าผมเลยยี่ห้าไปแล้วพี่
อืม
เดี๋ยวปวดหัว เอาจับมือแล้ว
อ่ะจับมือจับมือ
มึงยังไม่
พี่โยกเพิ่มอีก
ไอ้ดาคือเดน
จะเอาหรือ
ไอ้ดาไอ้ดาดูแล
แค่รู้กับน้อง
มีชิโตคีราจะอิสโตมาชิโตคูรามิโอ
โดนมือดิเอามือจับ
มานาสตอร์อาสเตนะดาโฟตาเชนไอดาเลเด
วิดีโอ
สตาซาโดละเอ มา โดละเอมาอึนโอโดละเอ มาอึนโอละโอโดละเอมาอึนโอโดละเอมาอึนดาดาดา ดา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  ดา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 
แล้วนี่กลับไปทำงานเมื่อไหร่
ดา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 
ทิ้งเบอร์ไว้พี่ด้วย
ดา
ให้เป็นการให้ออยเลย เดินในผับอย่างเดียว
I love you I love you รัก you ไอ้ต้องจบเลยเพราะ
ว่าน้องจะไปเรียน